FC หอยลักไก่นี่ครับหอยลักไก่ที่เขามาชุบชุบกันนะเดี๋ยวจะชุบให้ FC ได้ชมดูนะครับนี่หอยลักไก่ เดี๋ยวจะชุบให้ดู นี่ครับ หอยลักไก่ที่ไปหามาวันก่อนเอามาแกงกะทิ นี่แกงกะทิ ปั๊บเดี๋ยวชุบดูนี่ครับปาดอ่างหัว กินคุณ ชุบหอยลักไก่ เนื้อนุ่มๆแกงกะทินะครับหอยลักไก่ที่ไปได้มา แกงกะทิแล้วก็เอามาชุบนะครับ ชุบปาดหาง ปาดตูด ชุบหัว
อะไร
ครับเนื้อของมันนะครับ เดี๋ยวท่าน FC ได้ชมดูนะครับ นี่เนื้อหอยนะครับ กินได้หมดเลยนะครับทั้งตูดทั้งอะไร วับเลยครับ FC นี่เหลือแต่เปลือก มือหนึ่งเลยนะครับผมเจ้าเปลือกตัวตาย